بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين والمظلومين ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ขอความจำเริญและความสันติจงพึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมตลอดจนวงวานอะห์ลุลเบตผู้บริสุทธิ์ของท่าน ก็ขอขอบคุณ และขอชุกรต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งสำหรับทุกๆเตาฟีกและความโปรดปรานต่างๆโดยเฉพาะเตาฟีกแห่งการทำความเข้าใจเรียนรู้เกี่ยวกับหลักคำสอนของ Islam หลักคำสอนของศาสนาเพื่อนำมาสู่การพัฒนาความรู้ความเข้าใจตลอดทั้งการปฏิบัติในคำสอนและคำสั่งต่างๆของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสนำเสนอและทำความเข้าใจพูดคุยกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านท่านผู้ชมที่รักทั้งหลายก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับอะฮ์กามของ Islam ทีนี้เนื้อหาที่จะขอกล่าวและนำเสนอกับท่านพี่น้องในช่วงเวลาตรงนี้ต่อไปเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ เวลาของการละหมาดเพราะหลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจ และพูดคุยถึงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับมุกอดดิมาตของการละหมาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาด ตอฮาเราะห์ ตามหลักศาสนบัญญัติ วิธีการและขั้นตอนต่างๆของการอาบน้ำละหมาดของการทำวุซุมาแล้ว ทีนี้มาดูถึง เรื่องราวและรายละเอียดที่เกี่ยวพันกับการละหมาดของ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน การละหมาดถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอิบาดัต หนึ่งในหลักศาสนบัญญัติที่มีความสูงส่งที่ประเสริฐที่สุดหนึ่งในคำสอนของ Islam เพราะมีหะดีษมีริวายัตจากท่านศาสดาแห่ง Islam ที่ได้กล่าวว่า แท้จริงแล้วการละหมาด นั้นเป็นเสาหลักของศาสนา หากการละหมาดของผู้ศรัทธาคนหนึ่งถูกยอมรับถูกตอบรับต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ถือว่าการอิบาดัตอื่นๆอามันอื่นๆที่เขาทำไปนั้นก็ได้รับการตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากหะดีษบทนี้ชี้ให้เราเห็นถึงความสำคัญ และความสูงส่งถึงความสำคัญและความสูงส่งของการละหมาด เพื่อที่จะให้เราเข้าใจในรายละเอียดของการละหมาด และทำให้การละหมาดของเรานั้นถูกต้องและเป็นที่ตอบรับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องศึกษาเรียนรู้ถึงเนื้อหาและรายละเอียดต่างๆของการละหมาด ว่าในการละหมาดของเรา มีเงื่อนไขมีกฎเกณฑ์มีรายละเอียดตามคำสั่งและพระบัญญัติของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไร ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่มีความเกี่ยวพันและมีความสัมพันธ์ก่อนที่เราจะเข้าสู่การละหมาดก็คือการรู้จักเวลาต่างๆของการละหมาด การละหมาด ใน Islam ถูกกำหนดเอาไว้เป็นสองประเภทเป็นสองชนิด คือละหมาดที่เป็นวาญิบที่เป็นภาคบังคับที่มวล Muslim และผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องปฏิบัติเมื่อเขาเข้าสู่วัยบรรลุนิติภาวะทางศาสนาและมีความรับผิดชอบต่อหลักชาริอะห์ของ Islam อีกชนิดหนึ่งหรือว่าอีกประเภทหนึ่งของการละหมาดคือการละหมาดที่เป็นมุสตะฮับประเภทที่เป็นมุสตะฮับที่หากว่าผู้หนึ่งผู้ใดกระทำการละหมาดนี้ไปด้วยกับการแสวงหาความใกล้ชิดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาก็จะได้รับมรรคผลและผลบุญจากการกระทำนั้นจากการละหมาดนั้นแต่การละหมาดนี้ไม่ได้เป็นการละหมาดที่ถูกกำหนดให้เป็นภาคบังคับวาญิบแต่เป็นภาคมุสตะฮับที่คู่ควรแก่การปฏิบัติเพราะมีมรรคผล และมี ความสำคัญที่จะส่งผลต่อการพัฒนาความรู้ความเข้าใจและพัฒนาจิตวิญญาณของพี่น้องผู้ศรัทธาของมวลของพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านดังนั้น การละหมาด ใน Islam มีสองประเภทก็คือละหมาดที่เป็นภาควาญิบที่เป็นภาคบังคับและละหมาดที่เป็นมุสตะฮับทีนี้เรามาดูละหมาดที่เป็นภาควาญิบ ว่าใน Islam Muslim คนหนึ่งที่เมื่อเขาศรัทธาในศาสนา Islam ที่เมื่อเขายอมรับถึงความเป็นเอกะเตาฮีดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เมื่อนั้นเขาก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามทุกๆคำสั่งที่เป็นศาสนบัญญัติของ Islam ดังนั้นเขาจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจถึงละหมาดการละหมาดชนิดประเภทต่างๆของการละหมาด ดังนั้นมาดูว่าละหมาดวาญิบมีอะไรบ้าง ละหมาดวาญิบ ตามกำหนดเวลาที่กำหนดให้ละหมาดนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภท คือละหมาดวาญิบที่เป็นละหมาดวาญิบประจำวันหรือว่าวาญิบเยามียะห์ ซึ่งคิดว่าท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านและผู้ติดตามรายการจะ คงเข้าใจและได้ยินเนื้อหาตรงนี้มาแล้วคือละหมาดวาญิบประจำวันทุกวันที่พี่น้อง Muslim จะต้องพึงปฏิบัติก็มีด้วยกัน5เวลาก็คือละหมาดซุบ หรือว่าละหมาดซุโบฮ์ในตามภาษาบ้านเราที่เรียกว่าละหมาดซุโบฮ์ละหมาดซุบมีด้วยกัน2รอกะอัต หลังจากนั้นเป็นละหมาดซุฮ์ หรือว่าละหมาดซุฮรีมีด้วยกัน4รอกะอัตและละหมาดอัสรีก็เป็นมี4รอกะอัต ช่วงค่ำก็มีละหมาดมักริบ และหลังจากนั้นก็มีละหมาดอิชาละหมาดมักริบมี3รอกะอัตละหมาดอิชามี4รอกะอัตนี่คือจำนวน5เวลา5ละหมาดประจำวันที่เป็นละหมาดวาญิบประจำวันหรือละหมาดวาญิบเยามียะห์ ที่รายละเอียดของเวลาของการทำละหมาดต่างๆเหล่านี้จะขอกล่าวและนำเสนอในภายหลัง อีกประเภทหนึ่ง ของละหมาดที่เป็นวาญิบ แต่มีเวลาจำกัดที่เฉพาะเจาะจงไปนอกเหนือจากละหมาดที่เป็นละหมาดประจำวันไปแล้วเพราะเป็นละหมาดที่วาญิบในบางสภาวะการในบางสถานการณ์ ซึ่งมีรายละเอียดต่างๆดังต่อไปนี้ ประเภทที่หนึ่งของละหมาดที่เป็นวาญิบในบางโอกาสในบางสถานการณ์ก็คือละหมาดอายาต ละหมาดอายาตคือละหมาดวาญิบที่จะต้องกระทำเมื่อเกิดเหตุการณ์ทางธรรมชาติอย่างเช่นสุริยุปราคาจันทรุปราคาหรือแผ่นดินไหวหรือเหตุการณ์อื่นๆที่มีรายละเอียดอยู่ในหนังสืออะฮ์กามของ Islam นี่คือหนึ่งในประเภทของละหมาดวาญิบที่มีกระทำในบางโอกาส ก็คือละหมาดอายาต ละหมาดต่อไปเป็นละหมาดการชดใช้ของบุตรชายคนโตให้กับบิดา ดังนั้นในกรณีที่ บิดาได้เสียชีวิตลงและมีละหมาดวาญิบ ไม่ว่าจะเป็นละหมาดวาญิบประจำวันหรือว่าละหมาดอื่นๆแม้กระทั่งละหมาดที่เป็นวาญิบในบางโอกาสมีละหมาดที่จะต้องชดใช้ถือว่าเป็นหน้าที่ ภาคบังคับวาญิบของบุตรชายคนโตที่จะต้องทำการชดใช้ละหมาดที่ขาดหายไปที่ไม่ได้ละหมาดของผู้เป็นบิดานั้นบุตรชายคนโตจะต้องละหมาดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในชนิดของละหมาดวาญิบในบางโอกาส ชนิดที่3ของละหมาดที่เป็นวาญิบก็คือละหมาดให้กับญะนาซะห์หรือว่าละหมาดมัยยิต ในกรณีที่มี Muslim ได้เสียชีวิตลงและผ่านการทำกุศลกาฟันและ ครบถ้วนสมบูรณ์ตามคำสอนหลักอาการของ Islam แล้วก่อนที่เขาจะฝัง ร่างของ Muslim คนนั้นไปนั้นร่างของ Muslim จะต้องได้รับการ ทำละหมาดที่เป็นถูกเรียกว่าละหมาดมัยยิตหรือว่าละหมาดญะนาซะห์ อีกประเภทหนึ่ง ของละหมาด วาญิบในบางโอกาสก็คือละหมาดตอวาฟวาญิบของการทำฮัจญ์วาญิบ เพราะในหนึ่งในฮัจญ์หนึ่งในพิธีกรรมของฮัจญ์มีการละหมาดดังนั้นการละหมาดของการตอวาฟวาญิบในพิธีกรรมของฮัจญ์ก็เป็นหนึ่งในละหมาดวาญิบที่ วาญิบในบางโอกาสเพราะในช่วงที่ไปทำฮัจญ์และในช่วงของการตอวาฟเพียงเท่านั้น อีกละหมาดหนึ่ง ที่ถือว่าเป็นละหมาดวาญิบด้วยก็คือละหมาดที่ได้ถูกบนบานไว้ว่าจะขอละหมาดนั้น ขอละหมาดสิ่งนั้นดังนั้นเมื่อมีการบนบานที่เป็นวาญิบเกิดขึ้นในกรณีที่จะกระทำละหมาดดังนั้นจำเป็นสำหรับเขา คนที่บนบานไว้จะต้องทำละหมาด และ จะต้องทำละหมาดตามคำบนบานที่เขาได้ให้ไว้นี่คือ เนื้อหาที่เกี่ยวกับ ละหมาดต่างๆที่เป็นวาญิบไม่ว่าจะเป็นละหมาด วาญิบประจำวันเยามียะห์ทั้ง5เวลาและละหมาดวาญิบอื่นๆที่เกิดขึ้นในบางโอกาสที่พี่น้องผู้ศรัทธามวล Muslim จะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจถึงชนิดและประเภทต่างๆของละหมาดเหล่านี้ก่อน ทีนี้เรามาดูเวลาของการละหมาดต่างๆเหล่านี้ ว่ามีเวลาอะไรบ้างที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว การละหมาดนั้นมีเวลาที่เฉพาะเจาะจงไว้ ดังนั้นหากการละหมาดเกิดขึ้นก่อนการเข้าสู่ของเวลาหรือว่าหมดเวลาไปแล้วนั้นละหมาดอันนั้นเป็นละหมาดที่ไม่ถูกต้องละหมาดอันนั้นอาจจะเป็นละหมาดที่เป็นโมฆะ ก็จะต้องถูกชดเชยและชดใช้ในช่วงเวลาอื่นตามมาทีนี้มาดูรายละเอียดของเวลา ของละหมาดวาญิบประจำวันต่างๆประเภท ละหมาดที่1ก็คือละหมาดซุบฮ์หรือว่าละหมาดซุโบฮ์ ช่วงเวลาของการเข้าของละหมาดซุบฮ์ก็คือเริ่มตั้งแต่แสงฟาญัรแตกจนถึงช่วงที่ แสงพระอาทิตย์ขึ้น นับตั้งแต่ช่วงที่แสงฟาญัรแตกจนกระทั่งถึงแสงอาทิตย์ขึ้นจะมีคำอธิบายเกี่ยวกับฟาญัรคำอธิบายของคำข้ออธิบายของคำว่า แสงฟาญัร แสงฟายัร ก็คือเมื่อใกล้ช่วงของเวลาซุบฮ์จะมีแสงสีขาวเกิดขึ้นทางทิศตะวันออก ซึ่งเรียกตรงนั้นว่าเป็นฟายัรครั้งแรกแต่พอหลังจากนั้นแสงอันนี้จะหายไปและจะมีแสงสีขาวที่เกิดขึ้นและก็ ปกคลุมขอบฟ้าทางทิศตะวันออกทั้งหมด ในกรณีที่2ของแสงสีขาวที่ปรากฏขึ้นตรงนี้เรียกว่าแสงฟายัรครั้งที่2และเป็นแสงฟายัรที่บ่งบอกถึงว่าเวลาของละหมาดซุบฮ์ได้เข้าแล้ว ดังนั้นเวลาของละหมาดซุบฮ์ก็คือหลังจากที่แสงสีขาวครั้งที่2ของช่วงรุ่งอรุณได้ปรากฏขึ้นบนขอบฟ้าทางทิศตะวันออกและปกคลุมขอบฟ้าทางทิศตะวันออกแต่ทั้งหมดตรงนั้นคือช่วงเวลาของการเข้า ของเวลาละหมาดซุบฮ์ ละหมาด ซุฮรีและอัสรี ละหมาดซุฮรีและอัสรี เวลาที่เข้าละหมาดซุฮรีอัสรีก็คือช่วงเวลาที่ ตะวันได้คล้อยหลังจากเที่ยงวันไป นั่นหมายถึงว่าหากว่าเราได้เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดปักไว้บนพื้นดินก่อนเที่ยงเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อตะวันใกล้จะถึงจุดสูงสุดและจุดตรงกลางของท้องฟ้าเงาของสิ่งที่เราได้ปักไปจะเริ่มหมดลงจะเริ่มสั้นลงและหมดลงไปในที่สุดแล้วจะเกิดเงาขึ้นมาอีกด้านหนึ่งนั่นหมายถึงว่าตะวันได้เริ่มคล้อยหลังจากเที่ยงวันไปแล้วและเมื่อสิ่งนั้นได้ เมื่อสิ่งที่เราปักไว้เกิดเงาขึ้นมาอีกด้านหนึ่งก็ถือว่าเข้าช่วงเวลาของการละหมาดซุฮรีและอัสรีแล้ว ช่วงเวลาของละหมาดซุฮรีอัสรีจะไปหมด เมื่อช่วงที่เข้าเวลามักริบ หมายถึงว่าช่วงเวลาเข้าละหมาดมักริบดังนั้นเวลาของละหมาดซุฮรีอัสรีก็คือล่วงเวลาตั้งแต่ตะวันคล้อยหลังจากที่ว่ามีเงาอีกด้านหนึ่งของสิ่งที่เราได้ปักเอาไว้จนกระทั่งถึงช่วงเวลา ที่ตะวันตกดินและเป็นเวลาของการของละหมาดของมักริบเมื่อนั้นเวลาของซุฮรีและอัสรีก็จะหมดลง อีก ประเภทหนึ่ง ของการสังเกตการเข้าเวลาของการละหมาดก็คือละหมาดมักริบและอิชา เพราะละหมาดมักริบและอิชาจะต้องเป็นละหมาดที่ปฏิบัติในยามค่ำคืนนับตั้งแต่ช่วงพลบค่ำของวันนั้นจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนทีนี้มาดู เวลา ของละหมาดที่ถูกกำหนดให้เป็นละหมาดมักริบและอิชา ดวงอาทิตย์ตกเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกจนถึงเที่ยงคืนของคืนคืนนั้น ดังนั้นเมื่อถึงเที่ยงคืนของคืนคืนนั้นถือว่าเวลาของละหมาดมักริบและอิชาได้สิ้นสุดลง จะสังเกตได้ก็คือ มักริบตามหลักศาสนบัญญัติ ก็คือเมื่อมีแสงสีแดงเริ่มหายไปจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออก เพราะเมื่อช่วงที่ ตะวันตกดินนั้นเราจะสังเกตได้ว่าจะมีแสงสีแดงปรากฏอยู่ในขอบฟ้าทางทิศตะวันออกเมื่อแสงสีแดงที่ปรากฏใน ท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันออกหมดลงและทั้งหมดมาอยู่ ในส่วนของท้องฟ้าทางทิศตะวันตกเมื่อนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เข้าเวลาละหมาดมักริบแล้ว เป็นช่วงเวลาของการที่เข้าเวลาละหมาดมักริบแล้วและเที่ยงคืน ตามหลักศาสนบัญญัติก็คือให้เรานับตั้งแต่ช่วงเวลาที่เข้าละหมาดมักริบช่วงให้เรานับตั้งแต่ช่วงเวลาที่ตะวันตกดิน จนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่อาซานซุบเข้าเวลาละหมาดซุบและให้เราเอาเวลาตรงนั้นมาแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งที่เราแบ่งได้นั้นคือช่วงเวลาของการละหมาด ก็คือจะเป็นช่วงเที่ยงคืนตามหลักศาสนาบัญญัติและเป็นช่วงสุดท้ายของการละหมาดมักริบหรือว่าอิชาหรือว่าอีกวิธีการหนึ่งก็คือให้เราเอา11 ชั่วโมงกับอีก15 นาที บวกไปกับเวลาที่เข้าบวกไปกับชั่วโมงและเวลาที่เข้าเวลาซุบเมื่อเราบวก กันนั้นก็จะได้ผลมาเป็นผลระยะเวลาที่เป็นเที่ยงคืนตามหลักศาสนาบัญญัติดังนั้นเที่ยงคืนตามหลักศาสนาบัญญัติที่บอกถึงระยะเวลาที่หมดของละหมาดมักริบหรือว่าอิชาก็คือให้เริ่มนับให้แบ่งครึ่งหนึ่งของเวลาตั้งแต่ช่วงตะวันตกดินจนกระทั่งถึงช่วงอาซานซุบให้เราแบ่งครึ่งของสิ่งนั้นของเวลาตรงนั้นก็จะได้ช่วงที่เป็นช่วงของ เที่ยงคืนตามหลักศาสนาบัญญัติหรือว่าให้เอา11ชั่วโมงกับ15นาทีบวกกับเวลาการเข้าของละหมาดซุบก็จะได้เที่ยงคืนตามหลักศาสนาบัญญัตินี่คือรายละเอียดที่เกี่ยวกับ เวลาต่างๆของการละหมาดที่เป็นละหมาดวาญิบประจำวันไม่ว่าจะเป็นเวลาของการเข้าละหมาดซุบละหมาดซุโบฮ์เวลาของการเข้าสู่การละหมาดซุฮรีและอัสรีจนกระทั่งไปถึงเวลาที่หมดเวลาละหมาดซุฮรีอัสรีเวลาของการละหมาด มักริบและอิชาและเวลาที่สิ้นสุดละหมาดมักริบและอิชาก็คือเที่ยงคืนตามหลักศาสนาบัญญัตินี่คือรายละเอียดที่เกี่ยวกับเวลาของการละหมาดที่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาจะนำมาซึ่งความรู้และความเข้าใจกับทุกท่านในช่วงเวลาตรงนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.